แล้วมาใหม่
ต้มกิน
นะคะ
มันเป็นซองหนึ่ง
กล่องใหญ่กว่าเก่า Risk Gold เซรั่มช่วยเผยผิวเปล่งปลั่ง
สองผากมาครับ
ก็ อุ้ยแม่นหยังบาทนี่
เฮ็ดโบส
อุ้ยขอบคุณขอบคุณขอบใจหลายๆ
เคยเคยกินบ่เห็ดบดก็ได้
เห็ดบดกระด้างมาขอเรือ มะขามป้อมกำลังไอพอดีเอานั่งนั่ง
มานั่งก่อน
นั่งเด้อ เป็นอะไรมาทางไหนมาดิ
สบายดี สบาย
สบายดีตอนเศร้าๆพี่น้องเอ้ย
อีหยังพากันเฮ็ด พากันเฮ็ดอีหยังอันนี้นะ
อุ้ยกำลังจะไปหาขายความงามนี่มันงามมันเหลือมันล้นนี่ไปแบ่งความงามให้ข้าเจ้าเนี่ยค่ะไปหาหลอกขายเซรั่มหน้าใสหน้าขาวหน้านวลหน้าเนียน แต่บ่หน้าเหี่ยวนะคะ เป็นจังได
มันเป็นจังซี่นะ
เอาไว้ก่อนเป็นอะไร
แล้วแต่ละโทรศัพท์ข่อย
เพราะว่าอัน สมัครเอเซนให้อ้ายเพิ่นมื้อนั้นเลยจักผ่านบ่ผ่าน คันบ่ผ่านน่ะก็ตายแล้วนางสิไปแก้จังไดบัด
มะนาว
คือบอกว่าคือว่าบ่เห็นลงอัน นี่กระดำเย็น จะได้บ่ห้อยเรือมาฝาก
พรเอาน้ำมันถาให้เขา
ไปหาหอยเดือเมื่อวาน
เออ
อ้าวมันบ่มี
ขาวป้อมคือลูกใหญ่แท้บ้านจ้าคือน้อยใหญ่แท้
มันบ่มีสัญญาณจ้อยอ่ะเสื่อมเลยดิ
เดี๋ยวนี้ก็เปิดกล่อง
แป๊บนึง
หมากคำป้อมมันก็มีหมากอัน ต้นหมากน้อยต้นหมากใหญ่
มึงพากันเฮ็ดงานบ่
แต่สะอ่อนหมากมันใหญ่
ไอ้ ลายมือ
ฮะ กูท่าคงก็หมดสองกล่อง
สายเปิด Wi-Fi เชื่อ โอ้ยสร้างไอกินยาแก้ไอก็ค่ะ
ของกูตะกี้มันมีแต่ฝา
พี่น้องเอ้ย คำป้อมลูกใหญ่
โทรหาบักนนบ่หาสงสัยลงมาเลย
เด้อันเป็นแนวนี้ได้บ่านี่
ขนม มีแต่ขนมนั่นแหละ ขนมหาหกห่อ
สร้างอะไรจากวิดีโอ
โทรมาก็บ่ได้เลย
เงินเพิ่นกันเหลือเท่าไหร่
ห้ามบะ มันโทรไปได้แบบ
2,800 ปลาย
บ่ได้ สิแม่นเฟซแต่หรือบ่
เดี๋ยวตัวเอสมันขึ้นแล้วเจ้าเข้าไปเปิดสร้างได้หรือไหม
ก็เฮ็ดให้ติไปเฮ็ดเป็นเนาะ
เบิ่ง สิบอกให้เด้อ
คันเขาห่มเลยเย็นได้ก็ได้
นี่เนาะเจ้าเขาในนี้เข้าไปในสตูดิโอนี่
ปลายมันน่ะมีสีขวดมันบอกว่า
มันนี่แล้วเจ้ากับเข้าไปจ้ำแต่ละ
ขนมกับ มาฮอดบักแม็กกินก้อนแล้วทงหนึ่ง
คลิปนี่ เจ้าเปิดแต่ตรงนี้ก่อนก็ได้เนาะตามสบาย
เอาบัก ได้หลับมาแล้วจ้ะพี่น้อง บักแม็กไปเอามันกินก้อนแล้วทงหนึ่งขนมมึงนน
นี่เห็นลูกซ้อนมาเลยโอ้ซ้อน นี่มันสีขึ้นว่าสาธารณะแล้วครับ ตัวนี้มันตัวเองจำเขาตัวนี้แล้วมันเปิดสาธารณะ
กูมาชงก็ใช้เส้นลำอีกแล้วไป เอา
แล้วก็เปิดนี่
ขอบใจขอบใจเฮ็ดบ่นะค่า
ค่าน้ำมัน
พูดช่วยอยู่แล้วก็กดออกครออีกตัวนึง
น้ำมัน เออ
แล้วก็บันทึกอยู่
ปู่ก็โพสอยู่ หักได้สิไปใจเครืออยู่อีก
อืม
เออ
เออ ฟังเบิ่งก่อน
เจ้าเข้าไปเปิดเนาะนี่แล้วเนาะ มันก็ขึ้นเป็นสีเขียว
เก็บขึ้น เออ สิสั่งมาอีก ให้มันอันนั้นยังเป็นขั้นทดลองอยู่
เดี๋ยวสอนอ้ายเพิ่นแป๊บหนึ่งกับพี่น้องจ้ะ
นะ แม่นสิเห็น
จักจังใด สิว่าเข้าใจอยู่ตุ้ย
ของบ่เขียน
สอนให้เพิ่นขันโฆษณาสอนให้เพิ่น
เอา ไปทางใดละบาดนี้นะ
อีกละ
เออ
ขอยบอกว่าเจ้าอย่าจ้ำออกหลาย ก็นี่เด้ตัวเอสสิไปใส่ เวลาเจ้ากด
อยู่ไกลกัน
เวลาเจ้า นี่เจ้า
ถ้ามันอยู่ใกล้กันยังไงเนาะ
เออ ลาวน่ะ หากแต่เรามีรถใหญ่นั่นแหละ
ไปมาสบาย
เจ้าอย่าจ้ำออกหลายบาท เจ้าจ้ำแล้วเจ้าเบิ่งซะก่อนให้มันแวบมา แล้วก็เจ้าจังกดออกอีกเทื่อนึง เวลาเจ้าสิกดออก กดแค่สองเทื่อ
ขายเซรั่มต่อ ราคาเวลาเจ้าหันนั่งขายอยู่เฮือน
สวัสดีพี่น้องอีกรอบใหม่พอดี วันใหม่นะมื้อนี้
แต่หน้าเก่าบ่
หน้าเก่า
วันใหม่ แต่หน้าเก่า
แต่สดใสขึ้นกว่าเก่า
คันพอนั่นก็เข้าไปเบิ่งตัวในอาร์ตเบิ่งอาร์ตในโทรศัพท์นี่แหละ บ้านก็อยู่ไกล คันว่าใกล้ๆก็ยังว่า
เลี้ยงน้องงัวใหญ่
แล้วเบิ่งคู่มื้อนี่ก็เข้าก็เข้ายากยาก แต่เก่าคือจังว่าเข้าอันนั้นแล้วก็ได้โลด ขยันแต่จัดยามมันเด้งออกแล้วยันเจ้าเอ้ยนั่นบ่เป็นอีนั่นแหละ วันนี้เราจะลวกหอยเรือกินนะ กลับมาก่อน จะไปหาขายความงามซะก่อนพี่น้องเอ๋ยนะคะ
เลื่อนไปขายช่องอันแล้ว
เซรั่มบำรุงหนังหน้านะคะ แก้ฝ้ากระ จุดด่างดำ
เซรั่มมาแล้วเอาบ่
โอ้ย ถามเมียบ่ได้ถามเจ้า
อันนี้ยังหน้าสดนะคะ ยังไม่ได้แต่งหน้า ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย มื้อนี้สิไปหาเลาะขายกับยายนีนะ แต่ว่ามีคนสั่งมาอยู่
คืออยากให้หน้าดำแท้
จักหน่อยเมิดบ่ทันอีกเด้อ
เลยแบบ 2 4 6 8 10 2 4 16 18 20 เหลือ 20 อันนี้ เหลือ 20 หานี่
อยู่ไหน
ค่ะ ฉันจะเป็นพนักงานขายเซรั่มนะคะ ริสโกรส เซรั่ม ตัวช่วยเผยผิวเปล่งปลั่งประกายความอ่อนเยาว์ โดยพลังจากส่วนผสม อันทรงคุณค่าพร้อมช่วยลดเลือนริ้วรอย ร่องลึก
มันๆ เฮงๆ
โอ้ย ของกูนี่ออกซะแน่ทอด ร่องลึก
ใช่
รวมถึงริ้วรอยก่อนวัยค่ะ อันนี้ริ้วรอยแห่งความสุขทั้งนั้นเลย มันก็อาจเกิดจากแสงแดด
สบายดีไหมอาม
สับสีดูของคำบริสุทธิ์และวิตามิน B3
มันมาฮอดหน้านี่แล้วมันจะไหนเจ๊วันนี้
หืม อีกแล้วได้ลืมไปแล้ว โอ้ยสิได้ตีนักเรียนแล้วนะ เด้นี่เจ้าก็จำเจ้านี่จัดการวิดีโอกล้าง
โอ มาขอจำเองขอจำจื้อ
นั่งไก่นั่งพื้นเบาแล้วนั่งเตียงพี่
และก็นั่งเตียงและเก็บไม้
นี่มาแล้ว มันคันบัดนี้ บอสมมติว่ามันขีดให้แต่ทำอีทนี่เจ้าก็ จำบวกโลด
เขาก็ได้ขายซ้ำ
สอนลูกเจ้าน้ำแต่ลูกเจ้าจะก็สิจื้อไว้อยู่ประจักเพราะว่าพ่อมันอยากอายุหลายก็เลยยันมันจื้อบ่อยาก
นี่
มันอยากลูบ มันอยากลบ
ได้ลูกสิเก่งกี่ดอกลูกแล้วก็นิดหน่อย
นะกับลูกชายเพิ่นคือเก่าผู้มาแต่บ้านอิหยังฮอดสว่างบ้านเกียงโดน
เพราะผู้ที่เฮียนเก่ง
ท่านกินข้าวได้นี่นะ
เด็ด
ฮะกินข้าวกับมันอีกแล้ว
มันจังมันเด้
เมื่อคืนนี่กับมันเมื่อคืนเลยนะน่ะเป็นมันแล้วนะ
ขอเสียว่าเพิ่ม ขอเสียมาเพิ่มก็มันเป็น30เนี่ยออกมาเอามาเพิ่มก็
อีมูนก็อยากได้พูนเมียบักเก่งลูกไผ่ไม่ใหญ่
ผู้ใดที่เขาสั่งแน่นอนละเจ้าแยกไว้มีจักคนเดียว
ทัดทอง
อย่าเรามีเบิดก่อนเขา
ถ้าเขาอยากได้ลาย ขายดีขายดีประท่านนี้ยังเขาก็ป่งปอกลงเฮือนพี่น้องเอ้ยเมิดแหละค่ะได้ว่างาม
จังไหนขึ้นราคาอีกได้หรือบ่ มันก็ได้ขายดี
คันได้ว่างามแล้วก็ได้คนงามขายขายดิบขายดีเป็นเททิมเทกว้าง อยากว้าว คนอื่นก็ไปแต่งหน้าซะก่อนเพราะเข้าใจอยู่ติ
ของโรงเรียนใส่เกียร์ให้เรานำได้พอได้เรา
นะ
ไปโลด
โอ้ย
อ่าน
ไปโลดเสียเลาะ
ถ่ายอันนี้เลย เขาไปเบิ้งเขาไปเบิ้งนี่ แต่ตอนมันเด้งออกมันหายใจรหัสผ่านยังอะไรต้องเตือนมันเด้งออก
มันก็น้อยคักน้อยแน่เนาะ
แยกออกมาคูณ 30 เลยให้มันเหลือ 20นี่
ใส่แว่นตาเด้อเจ้าใส่แว่นตานำ
เอ้าคือเป็นจังซี่บัด
เจ้าจำบ่ถือ
ไปจำตัวกับตัวคีบหันใด
มันไม่ใช่ยินซอพวกเจ้าก็จำให้สึกตัวเอติ
กด
เออ
จำ
ออกได้บ่
สิกระแจรถมึงสิ
จำหมด
เอามาแล้วกระแจรถ
จำตัวกลางเลยจัดการ
พี่มาหอยเรือเอาไว้เด้อ
เออ
จะเฮ็ดเอาได้สิก็เฮ็ด ให้เล่ามาให้
เอา
มันแล้วแล้วเดี๋ยวนี้
แล้วแหละนี่
กดออกก่อน กดออก
อ๋อคือเพิ่นนะ
งั้นอย่าหยันมาทางนี้ด้วยลูก
เอาอีกบ่
มา
ยัง จะดาวน์โหลดดาวน์โหลดมั้ย
เพื่อนน่ะบ่ได้ล็อกเด้อคันว่าบ่ทันในเมือง
กดออกอีก
แต่กับป้าหันก็จะ เอารถมาซีไป
กดออกอีกบัตรนึง เราไปเปิดแต่ละอัน สิไปกันแล้วบ่เขายังไม่ทันได้แต่งหน้าเปลี่ยนชุดนะคะ
ถามมาจากนอน
ฮ้อนแล้วค่ะอากาศเริ่มฮ้อนแล้วสวยมากแล้วค่ะ เริ่มจังอ่อนมัน
แยกไปพูด30ตั้งแต่ขายแล้วนี่เอาไว้ในเฮือนเช้าทำมันได้นั่นกันนะ
ไป
แต่ว่ามีจักคนที่จ้างน้ำเจ้านะ แยกเอาไว้
ก็มีแต่ผู้เดียวนี่นะ จะมาเสียเอาจากอัน เอฟซีว่าไปขายให้บ่าวแป๊บแน่
เจ้าไป
สาวร้อยก็เป็นฝานะคะ
เดี๋ยวใส่ไปเรื่อยๆ เจ้ามาเจ้ายังไป
ลายเด้
โอ้ย หลายคนอยู่เด้อ ชุมน้อง
เตี้ยมันลาหน้ามึงเลยเด้ ดำๆ มึงใส่ในห้ามึงแบบ เงินนี่มึงสิไปเผามึงไป
ใส่ไปเรื่อยๆ มันจะ
ผ่าน มือผ่าน
ตัวนี้มันก็เป็นสี
สามอันแล้วยังนั่งขายอยู่เพื่อน
เดี๋ยวจะไปส่งตอนที่อันโตเขาเจ้าสั่งพี่น้อง
บ่กดบ่เนาะว่ามา
ตัวนี้ได้ จะไปคลิปใหม่
เอาไปหา
ไปคลิปใหม่แล้ว
เจยังซะก่อน
บางเทื่อมันอาจสิแล้ว มันขันให้แล้วก็มี
จะกองไป
มึงไปหาขายเซรั่มนำกันนะพี่น้องนะคะ สาวพนักงานขายเซรั่มพร้อมแล้วค่ะ <laughs> พร้อมบ่เจ้านั่น
ทำไมนะแม่
ฮะ เจ้าพร้อมแล้วบ่
เอา
มาในชุดสีอหย่างคะ สีฟ้ากับบ่ฟ้า สีทะเลกับบ่เล เอาคือมึกบ่มองแท้
ก็จับไปในหัวสิล่ะ
ชุดคือมองแท้
เออ
นี่บะ
ต้องจับเลยเนาะ ธรรมดาเว้ย ให้เบิ่งในกล้องสิล่ะ มันเป็น
เอาให้เมียใส่ดีกว่า
หน้าขาว เนี่ยเพิ่นย่านเมียหน้าขาวเปล่าวะ
ได้ได้
เราบ่ใส่ดอก เจซี
เลยเป็นจังได เข้าใจอยู่บ่ พอได้อยู่บ่
120
โอ้ย ข้อยบ่ได้ออกได้แต่หน้านี่ ข้อยก็ยังไหวนะ
โอ้ บ่ออกแล้วสิเฮ็ดเอาได้ แล้วมันไปทางอื่นได้ซั่น
ไปไสข้อยก็เมือ ข้อยก็สินั่งเฮ็ด
โอ้ แล้ว
ข้อยก็มีสองเครื่องเลยเนาะ
เอามาแล้วรอบก่อนน่ะก็หมด ขายราคาส่ง
ลูกชายอยากได้
ลูกชายอยากได้
เด็กน้อยใส่มันสิเคย
มันบ่ได้แพ้เซรั่ม
สิเป็นหยังจักปีแล้วนะ
วันนี้นางจะไปขายเซรั่มนะคะ ขอให้ขายดิบขายดีนะคะพี่น้อง
คนงามพาไปขาย
จังติดตาม แต่พลค่าโบกหน้าหน่อยนึงค่ะ แต่งหน้าให้จบเรียบร้อยแล้ว พร้อม ไผบ่ซื้อนี่ก็สิป้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวติดตาม
ผู้ใดบ่ซื้อนี่ขอให้ผัวมันบ่ได้เอาไปเซิงค่ะ นะคะ พี่น้องคะ ติดตามตอนไปขายแถวกลางบ้านนี่แหละค่ะ นะคะ เป็นกำลังใจให้นางด้วย แล้วก็ให้อ้ายเพิ่นนำพร้อมนะคะ